วันเวลาที่มีเธอทั้งหัวใจ หมดแล้วใช่ไหมแค่เพียงเวลาแค่เสี้ยวนาที จากความทรงจำลบการกระทำฝังใจดีๆ จากไปวันนี้ถ้อยคำดีๆไม่มีสักคำ ได้เพียงยืนมองเธอกับเขา ที่กำลังจะจากฉันไป ไม่มีคำพูดจาใดๆไม่มีเหตุผล เธอเดินจากกันไปช้าๆไม่มีแม้แต่คำล่ำลา ไม่มีคำพูดจาเลยสักคำ แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึก ดี หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รัก ว่ารำคาญก็ยังดี ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้ แล้วก็ทิ้งไป แค่เธอบอกว่ารักสักคำจะได้ไหม หรือช่วยพูดอะไรที่พอจะทำให้รู้สึก ดี หรือเธอพูดมาเลยว่าไม่รัก ว่ารำคาญฉันเต็มที ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้ ให้มันค้างคา แค่เพียงหนึ่งนาที เธอพูดไป รู้ตัวบ้างไหม ว่าพูดอะไรออกมา ใจเย็นได้ไหม ฉันจะให้เวลา คำที่เธอพูดมา ฉันจะลืมไป กับคำเสีย เอ่ยมันออกมา โปรดจงคิดอย่างช้าช้าในใจ คำบางคำนั้นแรงเกินไป มันทำลายจิตใจเกินทน คำที่ เอ่ยคำล่ำลา